สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญหนึ่งบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ สามเหรียญสามพศนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากทั้งสามเหรียญนะครับท่าน เราได้ไล่อันดับลงมาเลยครับท่านสำหรับอันดับที่หนึ่งนั้นผมไม่มีครับ เลยไม่มีตัวอย่างครับท่าน แต่ผมจะบอกจำนวนการผลิตอยู่นะครับว่าอันดับที่หนึ่งนั้นจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ แต่สำหรับสามเหรียญนี้คืออันดับไล่ลงมาครับอันดับที่สองอันดับที่สามแล้วก็อันดับที่สี่ครับท่านสามเหรียญสามพศนี้ครับท่าน สำหรับอันดับที่หนึ่งนั้นปีสองเก้านั้นผมเคยมีครับเมื่อก่อนครับเมื่อแปดปีก่อนครับที่ผมจะเข้าวงการมาครับ ผมเห็นเขาประกาศรับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับตอนนั้นครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ไอ้ ยู เอ็น ซี ไม่มีนั่นแต่ทีแรกเลยครับท่าน สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับตอนนั้นครับ เขาประกาศรับซื้อครับผมมีอยู่สามเหรียญครับ ก็เลยลอง ส่งไปขายให้เขาดูครับท่านเขาตีราคาให้ผมเหรียญละสองร้อยบาท ผมก็ไม่คิดอะไรมากครับเหรียญละสองร้อยก็เอาครับเพราะมัน เหรียญละเหรียญบาทธรรมดามันคงขายไม่ได้ว่าอย่างนี้ครับพอส่งไปปุ๊บเขาโอนเงินมาให้ผมเฉยเลยครับได้จริงๆครับปีสองห้าสองเก้าปีนั้นนะครับท่าน สามเหรียญก็ได้หกร้อยบาทครับที่ส่งมา ก็ถือว่าโอเคอยู่ร่วมกันนะครับท่านผมก็เลยนับตั้งแต่นั้นมาครับผมเลยตื่นตะลึงตื่นมาเลยครับท่านตื่นมาจาก หลับจากฝันอะไรประมาณนั้นนะครับ เริ่มที่จะหาเหรียญบาทเหรียญ ห้าบาทเหรียญสิบบาทเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆไว้ตลอดเวลาเลยครับท่านนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับจนมาถึงวันนี้ครับ หาปีสองเก้าไม่มีอีกเลยในระบบหมุนเวียนครับ เมื่อถึงเวลาที่จะเก็บจริงหาไม่มีสักเหรียญเลยครับท่านหาไม่เจออีกเลยสามเหรียญก็ขายไปเรียบร้อยแล้วก็เคยจบข่าวเลยครับท่าน แต่สำหรับอันดับที่สองอันดับที่สามถึงอันดับที่สิบนั้นอันดับที่สองอันดับที่ถึงอันดับที่สิบนั้นเพียบครับเป็นร้อยครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะมากๆเลยครับในแต่ละพศครับท่าน มีแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบ ยี่สิบเก้านี่นะครับผลิตน้อยที่สุดในบรรดาของเหรียญที่หายากในปัจจุบันนี้นะครับ เรามาดูครับเหรียญแรกนี้ครับท่านก็เป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับท่านแต่ขอเอาเหรียญแรกนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ นี่ครับ คิวโพนิเกิลล้วนๆนะครับเนี่ยครับไม่ใช่ผสมเหล็กนะครับถ้าผสมเหล็กนี่แม่เหล็กดูดติดเนี่ยเป็นเรื่องครับท่าน ถ้าผสมเหล็กปีพศไหนก็แล้วแต่ ถ้าแม่เหล็กดูดติดแล้วก็เป็นเรื่องครับราคาพุ่งทันทีครับ ตอนนี้ถึง สามพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับถ้าแม่เหล็กดูดติดนะครับ ท่านลองดูแล้วกันครับว่าแม่เหล็กดูดติดไหมถ้าดูดติดเนี่ยรับรองเลยท่านได้เงินชัวร์ครับท่านมีคนรับซื้อจริงๆเลยนะครับไม่ทำเป็นเล่นไปนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากครับท่านเพราะเป็นเหรียญเล็กครับเบาครับมันก็เลย รู้สึกว่าจะไม่มีการสึกหรออะไรมากมายไม่มี ขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองดูครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับหรือ ครับแต่ไม่เยอะอะไรมากมายนะครับท่านมาดูปีพศครับเนี่ย ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่าน เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับอันดับที่สองครับท่านอันดับที่สองนะครับ อันดับที่สองของเหรียญที่หายากนะครับเนี่ย สำหรับปีสองห้าสี่หนึ่งนี้นะครับท่าน ตามลงมาอีกนี่คือเม็ดไอ หนึ่งบาทไทยแล้วก็หนึ่งบาทอาราบิกนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ครับมาดูช่อฟ้าครับ ลักษณะช่อฟ้านี่ ดูรู้สึกว่าเหรียญจะสึกหรอไปเยอะนะครับมองไม่ค่อยชัดเลย ช่อฟ้าสั้นครับดูฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ นี่ครับ ช่อฟ้ายาวครับช่อฟ้ายาวครับนี่ครับช่อฟ้ายาวครับเห็นชัดเจนเลยครับยาวเฟื่อยเลยครับเนี่ยนี่ครับ ช่อฟ้ายาวนะครับไม่ใช่สั้นครับยาวครับ ส่วนตรงนี้คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับนี่ครับมาดูเจดีย์วัดพระศรีนะครับนี่สูงขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับท่านวัดพระศรีนะครับเนี่ย สวยงามกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบมิลลิเมตรน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ อันดับที่สองนะครับยี่สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่าน ยี่สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีครับท่าน จากหกสิบบาทขยับขึ้นมาอีกสี่สิบเป็น หนึ่งร้อยบาทไปแล้วครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่หนึ่งนี้นะครับ มาดูเหรียญปีพศที่สองครับอันดับที่สามครับ อันดับที่สามของเหรียญที่หายากนะครับท่าน นี่ครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามเก้านี้นะครับท่าน อยู่ที่ไหนล่ะนี่ครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่เก้าสิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทครับท่าน แปดสิบบาทนะครับท่านเก้าสิบแปดล้าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับไม่เท่าไหร่ครับสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนปีสี่หนึ่งเนี่ยลืมบอกราคาที่ ในระบบหมุนเวียนครับ ตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ เรามาดูเหรียญที่สามครับเป็นอันดับที่ สี่ครับท่าน นี่อันดับที่สี่นะครับปีสองห้าสี่สองครับประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทเนี่ย ปีสองห้าสี่สองเนี่ย จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่ เดี๋ยวมองไม่ชัดครับ สองร้อยยี่สิบสี่ล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน สองร้อยยี่สิบสี่ล้าน สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนะครับตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทครับท่าน ผลิตเยอะมากครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วก็ตกอยู่ที่เหรียญละแปดบาทเท่านั้นเองนะครับ สามเหรียญสามปศสามอันตรายนะครับ